ค่ะพี่น้องพ่อยายกับหลานเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กินข้าวปุ้นน้ำยาป่าเด้อพี่น้องพักกับบ้านๆล่ะพี่น้องมามากินน้ำยากับหลานพี่น้อง เอ้ย
นี่ก่อน
อืมปุ้นเข้ากันลูก อืม กินมาก
อืม
กินผักไม่ลูกทั่วกรอบๆ
อืม น้องมาเบิ่งคำตาสวดอีกค่ะ อืม
เอาว่าจะซื้อผักอหย่างมาไว้บ่จะผักอหย่างมาไว้บ่
โอ้ย คือสวยแต่ว่าทากินขนมจีนแล้วมาคักแต่นั่ง
คุณยายเพิ่งมาเล่นน้ำยายพี่น้อง
สิมาเบาหนึ่งสุว่างขำขันอยู่นี่ผู้เดียว ถามเบาเป็นบ่
เดี๋ยวเข้าอืม
จริงจัง อันนึงอ่ะเนาะสีชอบบ่บอก แสดงซุ่มพิบา เพิ่นสิเมียมื้อนี้ล่ะน้องปอกเพิ่นก็เลยบอกสู่แม่ฟัง มาเป็นเธอเอาผักมาฉันก็พัดต้มดอก
อืมสิ่งที่ต้องมีสิ่งที่ต้องทำคือความดีสิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรมนะบอกคุณนาย
เออเออ
จำไปเด้อ
อันเหงาก็ไปเล่นซะไพ่ นั่นล่ะ เอ๊ะถ้าเพิ่นก็บ่ให้เล่นดอกว่า
แล้วตั้งแต่นี้แล้วพี่น้องเนาะสุขีมาจังพ่อกันกับยายหลานแม่ยายกับหลานขอตัวกันด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ